อยากฟังเพลงคิดถึง คุยกันไม่รู้ อืม จิ้น ตั๊กแตน ไม่มีใคร
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่พี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
โอเค
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
แบมทำอะไรอยู่
ไม่ได้
อืมลองลองต่อด้วยดิ
ครับ
ร้องปกติร้องปกติ
เลิกตัวกล้อง เลิกกล้องห้วยไร่ได้แล้ว เลิกกล้อง เลิก
ครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ อาปูรติธีโรปุญญสะ
นะ นะคะต่อไปสุโขความสะสมไม่อาจนำมาซึ่งความสุขในอนาคตนะจ๊ะ
สร้างความดีทีละน้อยย่อมกลบเกลื่อนด้วยความดี
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้เป็นภาพการจัดงานเทศกาลแห่มังกรไฟในเขตท่ายหัง ซึ่งเป็นย่านประวัติศาสตร์ของเขตบริหารพิเศษฮ่องกงครับ โดยมังกรไฟนั้นประดิษฐ์จากธูป
พรุ่งนี้ไปเรียน
หนึ่งหมื่นสองพัน ดอก มีความยาวหกสิบเจ็ด
ด้วย
เมตร เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ปีนี้นับเป็นการกลับมาจัดงานครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนะครับ ลาไปพร้อมภาพนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้นฉบับของ
ปัญหา
คือคนกำลังเปรียบเปรย
ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมอันเนื่องมาจากมลพิษหรือความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในที่หนึ่งที่ใดก็ตาม ย่อมส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงที่อื่นๆด้วย เหตุนี้ทุกคนทุกประเทศในโลกจึงย่อมมีส่วนรับผิดชอบอยู่ด้วยกัน ทั้งในการแก้ไขลดปัญหาและปรับปรุงสร้างเสริมสภาวะแวดล้อม ให้กลับคืนมาสู่สภาพอันจะเอื้อต่อการมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขของตนเองและเพื่อนมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว